สวัสดีเพื่อนๆ วันนี้ลุงตุ้ยจะมาพาทำ ไฟฉายพัดลมซ่อมเองแบบง่ายๆนะครับ ถ้าเรามีพัดลมที่ไม่ได้ใช้งานแบบนี้แล้ว หรืออยู่ในสภาพที่สมบูรณ์ แต่เปิดไม่ติดใช้งานไม่ได้ชาร์จไม่เข้า เราจะมาดูวิธีการทำกันนะครับว่าจะเป็นอย่างไร ลุงตุ้ยก็มีพัดลมหลายแบบที่จะเอามาทำให้เพื่อนๆดู เป็นการเรียนรู้กันนะเพื่อนๆ ว่าวิธีซ่อม ไม่ได้ยากอะไรถ้ามีหลักการหรือทำตามที่ลุงตุ้ยทำแบบนี้ ก็จะ นำพัดลมกลับมาใช้งานได้เหมือนเดิมนะครับ อันนี้ลุงตุ้ยก็ตัดสินใจเลือกพัดลมตัวนี้ เพราะว่ามีไฟฉายแล้วมีไฟข้างๆ มีพัดลม ตรงนี้ น่าสนใจนะครับ ทั้งหมดนี้รวมกันแล้วจะออกมาเป็นอย่างไร ขอเพื่อนๆติดตามรับชมนะครับ ต่อมาเมื่อเราได้พัดลมตามที่เราต้องการแล้ว เราจะมาดูกันนะครับว่าข้างในเขาเป็นอย่างไร ตัวนี้นะ เปิดไม่ติดนะเพื่อนๆ แต่อุปกรณ์เขาอยู่ครบเลยนะครับ สวิตช์เปิดปิดก็ใช้งานได้อยู่นะ กด แต่ว่าไฟไม่ติดนะครับ พัดลมก็ไม่ทำงาน ทั้งสามปุ่มเลยนะครับ ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับว่าเราจะแก้ไขอย่างไร ต่อมาเราก็จะทำการถอดน็อตยึดที่อยู่ด้านหลัง พัดลมตรงนี้นะครับถ้ามีกี่ตัวก็ ขันออกเก็บให้ดีนะครับ ทั้งหมดเลยก็จะประมาณอย่างนี้นะครับ อันนี้เป็นพัดลมที่ ใช้งานไม่ได้นะเพื่อนๆ เรามาลองฝึกทำกันนะครับ ถ้าเรามีหลักการเรารู้หลักแล้ว เราก็จะซ่อมสิ่งสารพัดต่างๆ ใช้งานได้เหมือนเดิมนะครับ นี่ทำแบบง่ายๆเลยลุงตุ้ยก็จะพยายามอธิบายแบบช้าๆ แล้วก็ทำให้เข้าใจเลยนะครับ เพราะว่า มันก็ไม่ได้มีอะไรซับซ้อนมากนะครับ เพียงแต่ว่าเราต้องตรวจเช็ค ดูก่อนว่าวงจรเขาเสียหรือเปล่านะครับ หลอดขาดหรือเปล่าอะไรแบบนี้นะครับ แต่ถ้าเปิดออกมาแล้วอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์ เราก็จะไปดูที่ตัวจ่ายไฟก็คือแบตเตอรี่นะครับ มันก็จะมีอยู่ประมาณแค่นี้นะครับ ต่อมาเมื่อเราทำการขันน็อตทั้งหมด ออกแล้วเราเก็บน็อตให้เรียบร้อยนะครับ มันก็จะได้ประมาณอย่างนี้นะเพื่อนๆนี่เลยไม่ได้ยากเลยนะครับ เราก็ลองฝึกทำดูนะครับ นี่ดีกว่าเอาไปทิ้งนะเพื่อนๆ เผื่อเขากลับมาใช้งานได้อีก เราก็จะได้ใช้งานเขานะครับ โอเค เมื่อเราได้แบบนี้แล้วเปิดดูมาด้านในก็จะเป็นอย่างนี้นะเพื่อน มันก็จะมี แบตเตอรี่หนึ่งแปดหกห้าศูนย์ หนึ่งก้อนใช่ไหมครับ อ่าแล้วก็จะมีสายไฟหลอดไฟต่างๆที่อยู่บริเวณนี้ เราก็ตรวจเช็ค ให้เรียบร้อยก่อนเลยนะครับ อ่าวงจรเสียไหมแบบนี้นะครับเราก็ถอดออกมาให้หมดเลยนะครับ แล้วเราก็จะมาดูกันนะครับว่าแบตเตอรี่เขาเป็นอย่างไรอันนี้ลุงตุ้ยก็แกะออกมาแล้วเราจะเอาแบตก้อนใหม่ใส่เข้าไปนะครับลองเทสดูแบตนี้มีไฟนะครับ นี่เดี๋ยวลุงตุ้ยจะ ทำการวัดไฟดูก่อนนะครับแบตเตอรี่มันก็จะมี หลากหลายนะมี มีหลายโวลต์หลายแอมป์นะครับเราก็ดูก้อนที่มีไฟเยอะที่สุดตรงนี้นะเดี๋ยวลุงตุ้ยจะเอาก้อนนี้แล้วกันโอเคก็ปรากฏว่าเมื่อทำการ เทสลงไปแล้วไฟติดนะเพื่อนๆ นี่ไฟข้างๆก็ติด แล้วก็ เป็นพัดลมก็ติดด้วยนะครับนี่แสดงว่าระบบไฟเขาใช้ได้วงจรเขาไม่มีปัญหา ก็ แสดงว่าแบตเตอรี่เสื่อมหรือว่าใช้งานไม่ได้แล้วนะครับ โอเคต่อมาเมื่อเรารู้เป้าหมายแล้วว่า ระบบเขาทำงานได้เหมือนเดิมเราก็จะมาทำการเปลี่ยนแบตเตอรี่ตรงนี้นะครับ อ่าเราก็ทำการ กดตรงนี้ออกก่อนนะครับเมื่อเรารู้ตรงนี้แล้ว นี่ตรงนี้ไฟติดนะครับมันมี ปุ่มเปิดปิดแบบนี้เดี๋ยวเราค่อยไล่เทสไปนะครับว่า ปุ่มเขาทำงานแบบไหนอันนี้มีสองระบบนะครับ อ่าข้างบนตรงกลางเนี่ยเป็นพัดลมใช่ไหมครับเนี่ยตรงนี้เราก็ลองกดดูนะครับพัดลมก็จะมีประมาณสองเบอร์นะเพื่อน มีเบอร์หนึ่งกับเบอร์สองถ้ากดซ้ำครั้งที่สามพัดลมก็จะดับแบบนี้นะครับ โอเคก็จะได้ประมาณนี้เมื่อเรารู้แล้วว่าพัดลมตัวนี้แล้ววงจรหลอดทั้งหลายเนี่ยใช้งานได้เราจะต้องเปลี่ยนที่แบตเตอรี่นะครับต่อมาเราจะใส่แบตเตอรี่เพิ่มเข้าไปจากเดิมเขาเป็นเขามีก้อนเดียวใช่ไหมครับเพื่อนๆอ่าเราจะลองใส่สองก้อนดูนะครับ ว่าใส่ได้หรือเปล่าเราต้องลองทาบดูก่อนนะว่าเราจะวางลักษณะประมาณไหนเมื่อเราใส่สองก้อนเข้าไป ลองวัดดูนะครับปรากฏว่า ใช้ไม่ได้นะเพื่อนมันติด ปุ่มพวกแกนพวกนี้ มันสำคัญนะมันวาง สำหรับ ยึดวงจรเราจะตัดออกไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้น เราก็ต้องใส่ก้อนเดียวเหมือนเดิมใช่ไหมครับนี่เลยเราก็ใส่เข้าไปเหมือนเดิมแต่ว่า เราจะใช้แบตเตอรี่ ก้อนใหม่เข้าไปนะครับแล้วก็มีแอมป์ที่สูงกว่าเดิมนะครับก้อนชุดแรกที่ลุงตุ้ยเอามา test ดูเนี่ย หนึ่งพันห้าร้อย มิลลิแอมป์นะครับแต่ลุงตุ้ยจะใช้ตัวใหม่ตัวนี้เข้าไป อ่าตัวนี้ สี่พันแปดร้อย มิลลิแอมป์นะครับ ก็จะแรงมากกว่าเดิมนะครับเพื่อนๆ แต่ว่าลุงตุ้ยบอกก่อนว่าลุงตุ้ยใช้แบตมือสองที่พอจะใช้งานได้นะครับ อ่าถ้าเพื่อนจะให้ดีเพื่อนก็ซื้อแบตก้อนใหม่ใส่เข้าไปเลยนะครับ ต่อมาเราก็เอาโครงพัดลมเหล่านี้ไปทำความสะอาดก่อนนะครับ ก่อนที่เราจะใส่ประกอบเข้าไปเหมือนเดิม ไปล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะครับ นี่เมื่อได้ประมาณนี้แล้ว เราก็เช็ดให้แห้งนะครับ นี่เลยใช้กระดาษทิชชู่เช็ดให้แห้งให้สะอาดเลยนะครับ แล้วเราก็จะประกอบเข้าไปเหมือนเดิมนะครับ ตรงนี้ ระหว่างที่ลุงตุ้ยชาร์จแบตเตอรี่อยู่ ตัวนี้มันก็จะได้ไฟสี่ สี่โวลต์กว่าๆนะครับ นี่ได้ สี่จุดหนึ่งสี่ โวลต์ก็แปลว่าใช้ได้นะครับก้อนนี้ โอเค เดี๋ยวเรามาดูวิธีการทำกันนะครับ อ่า ตรงนี้ก็เหมือนเดิมนะครับ เราก็ลองทาบดูแล้วก็เทสดูอีกทีหนึ่งนะครับ ว่าพอจะหลีกเลี่ยงตรงไหนได้ เพราะจริงๆแล้วถ้าเราเพิ่มแบตเตอรี่เข้าไปก็จะใช้งานได้นานขึ้นนะเพื่อนๆ แต่คิดแล้ว ลองแล้วมันไม่ได้เราก็ใช้เพียงก้อนเดียวก็ได้นะครับ โอเค แต่แอมป์ต้องสูง ตัวเนี้ยลุงตุ้ยก็จะใช้ อ่า บี เอ็ม เอส ของเดิมที่เขามากับแบตเตอรี่ ก้อนเก่านะครับ อันนี้ลุงตุ้ยจะเอามาลอง test ดู ถ้ามัน อ่าเสียเราก็ถอดทิ้งนะครับ แต่ว่าเราต้องลอง test ดูก่อนนะครับ ลองใส่ไฟเข้าไป ตามนี้นะครับ นี่เราก็ตัดแต่ง ขา บี เอ็ม เอส ให้ยาวขึ้นนะครับ เพื่อที่เราจะเอาไป test กับ แบตเตอรี่ของเรานะครับ นี่ประมาณนี้นะ นี่ต่อสายไฟต่อแผ่นนิกเกิลให้เรียบร้อย ถ้าเพื่อนไม่มีเครื่องเชื่อมหรือไม่มีแผ่นนิกเกิลก็ใช้เป็นสายไฟก็ได้นะครับ เพื่อนๆ แต่ว่า บี เอ็ม เอส เราก็ต้องใส่เข้าไปนะครับ เพื่อที่เวลาเขา ชาร์จไฟแล้วเต็มเขาก็จะตัดให้เรานะครับ นี่ ลุงตุ้ยก็จะใช้ตัวนี้นะ ทำการบัดกรีขาเข้าไปนะครับ นี่เลย ก็จะได้ประมาณอย่างนี้นะ อันนี้เราเราทำการ test ดูก่อนนะครับ นี่ว่า บี เอ็ม เอส ตัวนี้มันยังใช้งานได้หรือเปล่า การที่เราจะรู้ว่า บี เอ็ม เอส ใช้งานได้ไม่ได้ เราต้องทำการต่อไฟเข้าไปนะครับ ถึงจะเข้าใจถึงจะรู้ได้นะครับว่า อ่ามันใช้งานได้หรือเปล่าแบบนี้นะเพื่อนๆ โอเค เราก็ทำการบัดกรีเข้าไปนะครับ สองข้างเลยทั้งบวกและลบ เราต้องดูด้วยนะครับว่า B บวก B ลบอยู่ด้านไหน เวลาเราต่อเข้าไปเนี่ย เราก็จะต้อง วางให้ถูกขั้วนะครับ นี่เลยก็จะได้ประมาณนี้เราตัดยาวไว้ก่อนนะเพื่อนๆ เมื่อเราได้ตรงนี้แล้ว ต่อมาการที่เราจะวาง บี เอ็ม เอส เข้าไปเนี่ย เราต้องดูขั้วให้ถูกนะครับว่า สีแดงแต่ว่าที่ตัว บี เอ็ม เอส จะมีบอกว่า B บวกกับ B ลบใช่ไหมครับ เราก็ B บวกก็คือขั้วบวก นะครับ แล้วเราก็เอากาวสองหน้าติดเข้าไปเพื่อที่เราจะวาง บี เอ็ม เอส เข้าไปนะครับ นี่เลย ก็จะออกมาประมาณอย่างนี้นะ นี่เพื่อน อ่าส่วนแบตเตอรี่ที่ลุงตุ้ยบอกว่าใช้ของมือสองก็คือมันจะมีรอยตะกั่วรอยบัดเกียอะไรพวกนี้เราก็ทำการเจียให้เขาเรียบนะครับเพื่อที่เวลาเราบัดกรีเข้าไปจะได้ติดง่ายๆนะครับอ่าต่อมาลุงตุ้ยก็จะใช้เครื่อง spot welding แบบนี้นะอันนี้ที่ลุงตุ้ยทำ ลงคลิปให้เพื่อนๆได้ดูไปแล้วนะครับแต่ตัวนี้เป็นเครื่องเล็กนะอ่าเครื่องใหญ่ก็ใช้งานอยู่ได้แต่ว่ามันเกะกะพื้นที่นะลุงตุ้ยก็จะใช้ตัวเล็กตัวนี้เอามาใช้งานนะครับตัวนี้ก็สภาพคล่องใช้ดีเหมือนกันนะครับ นี่เพื่อนๆเราก็ทำการ jump spot เข้าไปแบบนี้เพื่อนก็ใช้บัดกรีเอานะครับ อ่าอันนี้ลุงตุ้ยมีตัวนี้ก็อยากจะใช้งานเขานะครับ อ่าเพื่อนบัดกรีเอาเลยใช้สายไฟแล้วก็ตะกั่วเติมเข้าไปแบบนั้นนะครับ นี่เลย โอเคก็จะได้ประมาณอย่างนี้นะขั้วบวกลบเมื่อเราได้ตรงนี้แล้วเราก็ ทำการต่อสายไฟเข้าไปที่พัดลมเลยนะครับแต่เราก็ต้องมาเทสดูก่อนนะครับว่าได้ไฟตามที่เราต้องการหรือเปล่าก็คือได้ สี่จุดศูนย์ห้า โวลต์เพราะฉะนั้นการที่เราจะต่อไฟเข้าไปตรงนี้ เราก็ต้องดูให้ดีนะครับว่าขั้วบวกขั้วลบต้องไม่ผิดนะเพื่อนๆ เราจะประกอบ มอเตอร์เข้าไป มอเตอร์พัดลมนะครับเราก็ทำความสะอาดนิดนึงแล้วเราก็ใส่เข้าไปยึดน็อตให้แน่นนะครับ นี่ตรงนี้ก็เหมือนเดิมเราก็ดูความสะอาดให้เรียบร้อยนะครับ นี่ใช้แอลกอฮอล์เช็ดให้เรียบร้อย แล้วก็เอาไปวางที่ตำแหน่งเดิมนะครับสายไฟตรงนี้เราก็ต้องอดูให้ดีนะครับอย่าให้เขาขาดนะครับ นี่เราก็ค่อยๆทำไปนะครับเพื่อนๆ อ่าต่อมาเมื่อเราทำการประกอบเข้าไปเหมือนเดิมแล้วเราจะต้องเก็บสายไฟให้ดีนะครับนี่ เราดูตำแหน่งสายไฟนะครับว่า อ่าเขาวิ่งไปทางไหนมันจะมีหลอดไฟไปทั้งซ้ายและขวาใช่ไหมครับ อ่าเราก็ค่อยๆดูแล้วก็ไล่สายไฟเข้าไปเก็บเข้าไปในช่องที่เขากำหนดนะครับ อ่าเราต้องเอาสายไฟใส่เข้าไปจะให้มาอยู่ด้านนอกไม่ได้นะเพื่อนๆตรงนี้ เพราะเดี๋ยวเวลาใบพัดมันหมุนมันก็จะไปโดนสายไฟนะครับเราก็ค่อยๆจัดให้เขาอยู่ในร่องแล้วก็ยึดให้แน่นนะครับตรงนี้โอเค ก็จะได้ประมาณนี้นะแล้วเราก็ใส่น็อตยึดใบพัด ให้แข็งแรงเลยนะครับมันจะมีน็อตอยู่สามตัวใช่ไหมครับตรงนี้ อ่าเราก็ค่อยๆทำไปนะเพื่อนๆนี่เลย ใจเย็นๆนะครับเมื่อเราเรียนรู้แล้วก็ทำบ่อยๆเราก็จะเข้าใจนะครับว่า ตัวไหนทำงานแบบไหนหน้าที่อะไรแบบเนี้ย แรกๆลุงตุ้ยก็ทำไม่ค่อยจะเข้าใจนะครับพอทำบ่อยๆเข้าเราก็จะชำนาญนะเพื่อนๆ อันนี้มันไม่มีใครเก่งไม่เก่งนะลุงตุ้ยก็เรียนรู้กับเพื่อนๆอย่างเงี้ยแหละครับแล้วเราก็ พอทำเป็นทำได้เราก็มาแบ่งปันให้เพื่อนๆได้รับชมเผื่อเพื่อนๆจะสนใจและเอาลองไปทำดูนะครับเราไม่ไม่ว่ากันนะเพื่อนๆลุงตุ้ยก็แบ่งปันให้เพื่อนๆเท่าที่จะทำได้นะครับนี่เราเรียนรู้ไปด้วยกันผิดถูกก็ ไม่ว่ากันนะครับลุงตุ้ยก็ไม่ได้ว่าเก่งขนาดไม่ผิดพลาดก็ผิดบ่อยนะครับ แต่เราก็แก้ไขแล้วงานทุกอย่างที่ลุงตุ้ยทำลงในคลิปให้เพื่อนๆดูได้ชมเนี่ยมันใช้งานได้ทุกอย่างเลยนะครับไม่มีงานไหนที่ ทำแล้วใช้งานไม่ได้นะครับ นี่เพื่อนๆก็ถ้าสนใจก็ลองทำดูนะครับเราฝึก ตรงนี้ไปเมื่อเราชำนาญแล้วเราก็สามารถต่อยอดไปทำอย่างอื่นได้นะครับอ่าตรงนี้ ให้เรารู้ระบบไฟเราก็จะมาเทสไฟตรงนี้เลยนะครับตรงนี้มันก็จะมีบอกใช่ไหมครับว่า B บวก B ลบ อ่าเพื่อนก็ต้องต่อให้ถูกนะครับตรงนี้เดี๋ยวลุงตุ้ยเล็งก่อนแบบนี้นะครับ หาที่วางให้ให้มั่นคงก่อนนะครับแล้วเราก็ทำการบัดกรีสายไฟเข้าไป ตรงนี้ห้ามผิดพลาดนะบวกลบ ถ้าผิดพลาดไฟมันก็จะช็อตได้นะครับตรงนี้เลย โอเคเมื่อได้ตำแหน่งตรงนี้ที่แน่นอนแล้วไม่ผิดพลาดแล้วเราก็ทำการบัดกรีเข้าไปเลยนะครับ นี่ขั้วบวก ใช่ไหมครับ B บวกสีแดง B ลบ สีดำเราก็เติมเนื้อตะกั่วเข้าไปแล้วเราก็ทำการบัดกรีนะครับ อ่าปรากฏว่าระหว่างที่ลุงตุ้ยทำตรงเนี้ย สายไฟมันไปชนนิดนึงเมื่อกี้นี้ลุงตุ้ยก็ มองไม่ทันนะครับแต่มันปึ๊บหนึ่งแต่ว่าเดี๋ยวเราจะมาดูผลลัพธ์กันก่อนนะครับว่ามันเป็นอย่างไร นี่เพื่อนปรากฏว่า เมื่อเราทำการบัดกรีเรียบร้อยแล้วกดไม่ติดเลยนะครับไฟไม่จ่ายมาเลยเพราะฉะนั้น บี เอ็ม เอส ตัวเนี้ย อาจจะมีปัญหา นะครับแต่เราวัดทีแรกแล้วมันได้นะเพื่อนๆ อ่าแต่ตอนเนี้ยมันอาจจะผิดพลาด แต่ไม่เป็นไรนะครับนี่เพื่อน เห็นไหมครับ ค่ามันหายไปเลยที่เราวัดเมื่อกี้นี้ สี่จุด ศูนย์ห้า ใช่ไหมครับแต่ไม่เป็นไรเราทำเป็นใช่ไหมเพื่อนเราก็ทำการปลดสายไฟออก เราก็เปลี่ยน อ่า บี เอ็ม เอส ตัวใหม่ลุงตุ้ยก็มีสำรองมาเยอะแยะเลยนะเพื่อนๆนี่ เราก็ทำการปลดออก ไม่ได้ยากเลยนะเพื่อนๆ เราก็ทำเองเรารู้ตำแหน่งเรารู้วิธีเรายิ่งง่ายเลยนะเพื่อนๆนี่ลุงตุ้ยก็เอา บี เอ็ม เอส ตัวใหม่ใส่เข้าไปนะครับ อ่าตัวนี้เราก็มาลองดูก่อนนะครับว่า อาจจะใช้ได้หรือเปล่าแบบนี้นะนี่เราก็ทำการบัดกรีเข้าไปเหมือนเดิมเลยนะครับนี่เพื่อนก็ใช้บัดกรีแบบนี้เอานะครับแต่ลุงตุ้ยก็จะใช้เหมือนเดิมนะครับ อ่าเครื่อง jump spot แบบนี้นะมันมันง่ายนะเพื่อนแล้วอีกอย่างหนึ่ง เวลาเราบัดกรีเนี่ย ความร้อนของหัวแร้งและตะกั่วจะทำให้ แบตของเรามือสองของเราตรงนี้มันก็จะเสื่อมไวใช่ไหมครับ อ่ามันก็มีผลนะเพื่อนๆใช้ไปนานๆมันก็จะเสื่อมไวแต่ถ้าเราใช้เครื่อง jump spot แบบนี้แบตมือสองความร้อนของเขามันมันแป๊บเดียวนะเพื่อน ตัวเนี้ย ได้ไฟ สามจุดแปด แปดหนึ่ง โวลต์ใช่ไหมครับ ตรงนี้ไม่ใช่ปัญหานะ ถ้ามันวัดได้แบบนี้ ถ้าเราเปิดติดก็คือใช้ได้ แล้วเราก็เอาไปชาร์จแบตเอานะครับ อ่า ตัวนี้เราก็ต่อเข้าไปเหมือนเดิมนะเพื่อนๆ ใส่เนื้อตะกั่วเข้าไปที่ B บวกกับ B ลบ นะครับ เราต้องระวังนะครับ ตรงนี้ อ่า ไม่ให้พลาดแล้วนะเพื่อน เราก็ต้องดูขั้วให้ถูก เมื่อกี้ลุงตุ้ยทำเร็วไปนิดนึง มันอาจจะไปชนแล้วก็ช็อตได้แบบนี้นะครับ นี่เราก็ทำการบัดกรีเข้าไปเหมือนเดิม โอเค ค่อยๆทำไปนะครับ ตรงนี้ไม่ใช่ปัญหาเลย เราแก้ไขได้นะเพื่อนๆ นี่เราก็ทำการบัดกรีเข้าไปแบบนี้นะครับ ทำให้เขาแข็งแรงเลยนะครับ โอเค เมื่อติดแข็งแรงแบบนี้แล้ว นี่ ลองเปิดดูก็ได้นะครับ อ่า อันนี้เดี๋ยวลุงตุ้ยปิดไฟนิดนึงนะ อ่า เปิดไฟ อันนี้คือไฟข้างๆ มีไฟไฟฉายข้างหน้าใช่ไหมครับ นี่ติดแล้วนะ ไฟข้างๆกดครั้งที่หนึ่งก็ติดข้างกดครั้งที่สองจะติดสองข้างนะครับ ส่วนตรงกลางจะเป็นพัดลมนะ นี่ อ่า พัดลมติด เห็นไหมเพื่อน อ่า เมื่อกี้นี้ บี เอ็ม เอส ตัวแรกมันเสียใช่ไหมครับ มันเลยไม่ไม่ทำงาน พอเราเปลี่ยน บี เอ็ม เอส ไปก็ใช้งานได้ แบตก้อนเดิมนะเพื่อนๆ อ่า ตรงนี้ เป็นอันใช้ได้แล้วนะ อ่า เราต้องระวังแล้วนะครับ ต่อมาเราจะปิดขั้ว แบตไว้กันไว้ก่อนนะเพื่อน อ่า ทั้งสองขั้วเลย ด้วยกระดาษกาวแบบนี้ หรือเพื่อนจะใช้เทปกาวกระดาษกาวก็ได้นะ แล้วแต่เรา อ่า ลุงตุ้ยก็จะหุ้มตัวนี้สักหน่อยนึง หรือเพื่อนจะใช้เทปพันไปเลยทั้งหมดเลยก็ได้นะครับ โอเค นี่ลุงตุ้ยก็จะใช้ตัวนี้ แล้วก็หุ้มเข้าไปให้มิดเลยนะครับ ตรงนี้ โอเค แล้วเราก็ใช้ลมร้อนเป่าเอา ให้เขาเก็บ เรียบร้อยป้องกันไม่ให้ บี เอ็ม เอส ช็อตนะครับ นี่ก็จะได้ประมาณนี้นะ จริงๆแล้วลุงตุ้ยอยากจะใส่แบตสองก้อนด้วยซ้ำไป แต่ว่า แบตของเรา ความจุของเขา สี่พันแปดร้อย มิลลิแอมป์นี่คือแรงมากเลยนะครับ เพื่อนใช้ได้นานขึ้น นะครับ โอเค เป็นอันใช้ได้นะ เมื่อเรา เทสตรงนี้เรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับ เราจะประกอบ หลอดเข้าไป เราก็ต้องทำความสะอาดด้วยนะครับ นี่ เราก็ตรวจเช็คให้เรียบร้อย สายไฟเนี่ยเราก็ต้องระวังนะครับ อย่าให้เขาขาด ถ้าเขาขาดเราก็ต้องทำการซ่อมแซมไปเลยนะครับ ระหว่างช่วงนี้ ต่อมาเราจะวางแบตเตอรี่ ตรงนี้ต้องแข็งแรงนะเพื่อน เพื่อนจะใช้เป็นปืนกาวปิดเข้าไปก็ได้นะครับ แต่ว่าลุงตุ้ยจะใช้เป็นกาวสองหน้าปิดเข้าไป แบบนี้นะ มันก็จะแข็งแรงนาน นานนะครับ ใช้ได้นาน เพราะว่าส่วนตรงนี้มันไม่ได้ขยับใช่ไหมครับ ต่อมาเราก็จะใส่วงจร สวิตช์เปิดปิดเข้าไป มันจะมีล็อกของมันอยู่ ตรงนี้เราไม่สามารถไปตัดเข้าออกได้เลยนะครับ นี่ ส่วนไฟฉายก็ อยู่ข้างๆเหมือนเดิมใช่ไหมครับ เราก็ประกอบเข้าไปตามนี้นะครับ นี่เลย แล้วก็ หลอดไฟโคมฝาครอบหลอดไฟข้างๆเนี่ยเราก็ทำความสะอาดด้วยนะครับ เพราะว่า เขาไม่ได้ใช้งานแล้วอาจจะมีฝุ่นมีอะไรแบบนี้นะ เราก็เช็ดทำความสะอาดให้เรียบร้อย แล้วก็เอา ตัวหลอดมาใส่ตรงนี้มันจะมีรูยึดเอาไว้ แต่ว่ามันหลวมนะเพื่อนเดี๋ยวเราจะหาวิธียึด ให้เขาติดตรงนี้มันขยับได้ เดี๋ยวเราวางไปก่อนก็ได้นะครับ นี่ตำแหน่งตรงนี้นะ เราต้องดูสายไฟให้เรียบร้อยนะเพื่อนๆทั้งสองข้างเลยทำเหมือนกันนะครับ นี่เพื่อนเราก็จะ ได้ไฟเข้ามาใช้งานไฟฉายเข้ามาใช้งานได้เหมือนเดิม ดีกว่าเอาไปทิ้งนะเพื่อนๆอันนี้ลุงตุ้ยก็ บอกแบบง่ายๆเลยนะเพื่อนลองเรียนรู้ไปลองทำดูนะครับถ้ามันใช้งานไม่ได้เราทิ้งไปก็ไม่ต้องไปเสียดายแล้วนะครับเพราะว่าเราซื้อมาราคาถูกๆแบบนี้นะ นี่เราก็ดูสายไฟให้เรียบร้อยปุ่มตรงนี้ก็ใส่เข้าไปเหมือนเดิมนะครับนี่เลย ตรวจเช็คสายไฟให้ดีนะครับตรงนี้ที่ลุงตุ้ยบอกเห็นไหมครับมันจะหลุดบ่อยเพราะว่ามันใช้งานมานานมันอาจจะหลวมนะเดี๋ยวเราจะยึดด้วยปืนกาวใช่ไหมครับนี่เราก็เอาปืนกาวแตะเข้าไปที่ขั้วที่เขายึดเอาไว้กับตัวหลอดนะครับนี่ มันก็จะแข็งแรงแบบนี้นะมันจะแน่นแล้วเราก็วางเข้าไปนะครับให้มันอยู่ในล็อก ที่เขากำหนดไว้นะครับมันก็จะแน่นแบบนี้นะทั้งสองอันเลยเราก็ปืนกาวใส่เข้าไปที่ขาเขานะครับโอเค เมื่อเขาเซ็ตตัวแล้วมันก็จะไม่หลุดนะครับนี่อ่าส่วนสายไฟพวกนี้ เราก็ดูให้เรียบร้อยแล้วเราก็ยึดด้วยปืนกาวแบบนี้นะให้เขาอยู่ ในตำแหน่งที่ปลอดภัยนะครับเวลาเราใส่น็อตเข้าไปปิดฝาครอบเข้าไปมันจะไม่ไปกัด สายไฟขาดนะครับนี่เราก็ ทำให้เขาเซตตัวตรงนี้นะนี่ สายตรงนี้ก็เหมือนกันนะเพื่อนเราเก็บลงไปขดลงไปในตำแหน่งที่ว่างๆตรงนี้ก็ได้นะเพื่อนๆนี่ แล้วเราก็ใส่ปืนกาวเข้าไปนะครับ มันก็จะทำให้ตรงนี้ ปลอดภัยนะครับแข็งแรงแล้วก็ไม่โดนฝาครอบ กัดเอานะครับตรงนี้โอเค ก็จะได้ประมาณนี้นะเพื่อนๆอันเนี้ย มันพร้อมใช้งานแล้วใช่ไหมครับ ที่เราเทสทีแรกนี้ครับโอเค เมื่อเราได้ตรงนี้แล้วเราก็จะปิดฝาเข้าไปเหมือนเดิมนะครับตรวจเช็คสายไฟให้เรียบร้อยนะเพื่อนๆนี่ อ่าตรงนี้ไฟฉายเราก็ มันก็จะมีหน้าปัดใช่ไหมครับมีกระจกครอบแล้วก็มีฝาครอบอีกทีหนึ่งเราก็ทำความสะอาดไปเลยนะครับ แล้วเราก็ไปวางตำแหน่ง เดิมของเขาตัวนี้นะครับนี่แล้วเราก็ฝาครอบใส่เข้าไป มันก็จะเป็นตัวล็อกเข้าไปด้วยนะครับตรงนี้ โอเค เมื่อเราทำตรงนี้ แข็งแรงแล้วเราก็ทำการตรวจเช็คสายไฟให้รอบที่รอบๆก่อนนะครับ อ่าถ้าไม่โดนสายไฟแล้วไม่โผล่มาอย่างเงี้ยเราก็ใส่น็อตยึดได้เลย ก็เป็นอันเสร็จนะเพื่อนๆนี่เห็นไหมครับ ง่ายนิดเดียวเลยนะ นี่เราก็ขันให้แน่นให้เขาสนิทเลยนะครับ นี่ ขันเข้าไปทุกตัวเลยนะครับมีกี่ตัวเราก็ใส่เข้าไปเหมือนเดิม ก็เป็นอันเสร็จนะครับเพื่อนๆเราพร้อมที่จะใช้งานได้แล้ว เห็นไหมเพื่อน ของเหล่านี้ที่มันไม่มีค่าสำหรับ คนอื่นแต่มันมีค่าสำหรับเราเราสามารถเราทำเป็นเราก็แก้ไขไปนะครับแค่เปลี่ยนแบตเตอรี่หรือถ้ามีโอกาสเพิ่ม แบตได้ลุงตุ้ยก็อยากเพิ่มนะแต่ว่าสถาน ที่จำกัดมันใส่ได้ก้อนเดียวเราก็เลยต้องใส่เข้าไปเหมือนเดิมนะครับโอเค เอาเป็นว่ามันใช้งานได้ก็โอเคแล้วนะครับนี่เลยนี่คือการซ่อมของเล็กๆน้อยๆนะเพื่อนๆเอาไปเรียนรู้กันลองทำตามดูนะครับอ่ามันก็ไม่ได้ยากอะไรถ้าไม่เข้าใจตรงไหนก็คอมเมนต์มาถามก็ได้นะครับลุงตุ้ยก็พร้อมที่จะ ตอบกับเพื่อนๆทุกคนนะครับแต่เรา แบ่งปันความรู้กันนะเพื่อนๆมันไม่มีใครเก่งนะครับแต่ว่า ลุงตุ้ยก็ไม่ได้รู้ทุกอย่างนะเพื่อนๆลุงตุ้ยก็พอจะทำสิ่งไหนได้ก็จะทำนะครับอันไหนที่ทำไม่ได้ก็ต้องขอโทษด้วยนะครับนี่เลย เมื่อเราทำตรงนี้เรียบร้อยตรวจเช็คเรียบร้อยแล้วเพื่อนเราก็ขั้นตอนนี้ก็คือ ทำความสะอาดด้วยน้ำมันรอนสันแบบนี้นะเพื่อนๆ เห็นเพื่อน เอฟ ซี หลายคนเอาไปใช้แล้วก็บอกว่ามันใช้ดีจริงก็ ก็ดีใจด้วยนะเพราะว่ามันใช้ดีจริงๆลุงตุ้ยไม่ได้ได้สปอนเซอร์นะเพื่อนๆแต่ว่า มันใช้งานได้ดีก็เลยมาแบ่งปันว่าใช้ตัวนี้มันก็จะทำให้เราเช็ดทำความสะอาดคราบที่มันเช็ดไม่ออกนะครับเอาใช้ตัวนี้มันก็จะสะอาดแล้วก็อย่างที่เห็นนะเพื่อนๆนี่ โอเคก็จะประมาณนี้นะต่อมาเมื่อได้แบบนี้แล้วเราจะมาลองใช้งานพร้อมกันนะครับ นี่เปิดพัดลมอันนี้มันมีสองเบอร์นะเพื่อนๆมีเบอร์หนึ่งกับเบอร์สองใช่ไหมครับ อันนี้เบอร์หนึ่งนะเรากดอีกเบอร์หนึ่ง นะครับต่อมาเมื่อพัดลมติดแล้ว เราสามารถที่จะเปิดไฟพร้อมกันเลยก็ได้นะครับนี่ไฟฉายอยู่ด้านหน้าตรงนี้นะ อ่ามันก็จะมีเดี๋ยวลุงตุ้ยปิดไฟก่อนนะครับ โอเคมันจะมีสองเบอร์นะเพื่อนถ้ากดครั้งที่สามก็คือปิดใช่ไหมครับ ส่วนด้านหลังตัวนี้เป็นไฟ อ่าข้างๆแบบนี้นะกดครั้งแรกมันจะติดข้างหนึ่งใช่ไหมครับกดครั้งที่สองก็จะติดอีกข้างหนึ่งถ้ากดครั้งที่สามมันจะติดพร้อมกันนะครับเดี๋ยวลุงตุ้ยกดให้ดูใหม่นะอ่านี่กดครั้งที่สองแล้วนะพอกดครั้งที่สามมันจะติดสองข้างแบบนี้เลยเห็นไหมครับ ถ้าเรากดครั้งที่สี่มันก็จะปิดนะครับนี่ แบบนี้เลยเปิดพร้อมกันทั้งหมดเลยนะครับ อันนี้คือแบตไฟมันสูงนะ ไฟมันแรงมันก็สามารถใช้พร้อมกันได้แบบนี้นะครับ นี่ก็จะมีพัดลม มีไฟฉายส่องสว่างแบบนี้ได้เลย เห็นไหมเพื่อน ตรงนี้มันก็สามารถนำของเหล่านี้มาใช้งานได้ และใช้ได้ดีด้วยนะเพื่อนๆ ถ้าเราเป็นไปได้ลุงตุ้ยใส่สองก้อนน่าจะใช้งานได้นานขึ้นนะ แต่ว่าสถานที่มันจำกัดอย่างที่บอกนะครับ ลุงตุ้ยก็ทำได้แค่นี้ เพื่อนๆเราก็สามารถมีพัดลม มีไฟฉายพัดลมเข้ามาต่อมาเมื่อแบตเตอรี่หมด นี่เรามาดูวิธีการทำตรงนี้นะครับ มันก็จะมีที่ชาร์จเป็นหัวมินินะเพื่อนๆ นี่เลยเดี๋ยวลุงตุ้ยปิดพัดลมนิดนึงก่อนนะครับ อ่าปิดไฟฉายปิดหลอดไฟให้หมดก่อนนะครับ อ่าหรือว่าจะเปิดพร้อมกันก็ได้เดี๋ยว เดี๋ยวเราดูขั้นตอนนี้ก่อนนะครับ นี่เมื่อแบตหมดใช่ไหมครับ เราจะเสียบเข้าไปมันก็จะโชว์เป็นสีแดงแบบนี้นะเพื่อนๆนี่เลยเห็นไหมครับ นี่เป็นสีแดงแบบนี้เมื่อมันเต็มมันก็จะเป็นสีฟ้าใช่ไหมครับ นี่เลยเราก็ชาร์จแบตเข้าไปนะครับ ระหว่างนั้นเราก็เปิดพัดลมก็ได้นะครับ นี่เลยโอเคง่ายๆนิดเดียวเลยนะเพื่อนๆ เราก็มีพัดลมไฟฉายมาใช้งานได้อีกเหมือนเดิมนะครับ ความสว่างก็อย่างที่เพื่อนเห็นนะครับ ว่ามันใช้งานได้ดี อันเนี้ยถ้าเป็น เอฟ ซี ที่เป็นพ่อค้าแม่ค้าขายของเก่านะเพื่อน เราก็ลองไปทำแล้วเอาไปขายก็ได้นะครับ ห้าสิบบาทร้อยหนึ่งก็ก็น่าจะมีคนซื้อนะเพื่อนๆเราไม่ต้องขายแพงนะ เราก็เอาพออยู่ได้พอ กับอะไรที่เราลงทุนไปนะครับ นี่ ถ้าลุงตุ้ยขายประมาณแปดสิบบาท โอ้โหนี่กำไรเยอะแยะเลยนะเพื่อนๆ อันนี้เป็นความรู้สำหรับไปต่อยอดเอานะ เพื่อนๆก็ลองไปทำดูนะครับ เผื่อจะเป็นอาชีพสำหรับยุคนี้นะเพื่อนๆ อันไหนประหยัดได้เราก็ควรประหยัดใช่ไหมครับ มันก็ทำให้เรา ใช้ชีวิตอยู่ได้นะครับ อย่างเพียงพอนะเพื่อนๆ โอเค คลิปนี้ลุงตุ้ยก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าเพื่อนชอบก็กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้กับลุงตุ้ยพาทำด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจ ในการทำคลิปต่อๆไป ขอพระเจ้าอวยพรให้กับเพื่อนๆทุกคนนะครับ ให้มีสันติสุข มีความชื่นชมยินดี คิดทำสิ่งใดก็สมใจปรารถนาทุกประการนะครับ ร่ำรวยมั่งคั่งทุกๆคนนะครับ สุขภาพแข็งแรงทุกๆวันนะครับ สวัสดีครับ